สำหรับการเตรียมงานแสดงพลุไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งของออสเตรเลียนะคะก็จัดขึ้นที่สะพานฮาร์เบอร์ในนครซิดนีย์ในคืนวันสิ้นปีค่ะจะใช้พลุและดอกไม้ไฟหลายหมื่นลูกรวมทั้งยังต้องใช้สายไฟที่ยาวรวมกันกว่า หกสิบ กิโลเมตรนะคะ จุดเด่นของงานก็คือการแสดงแสงสีใต้สะพานฮาร์เบอร์ในชื่อชุดว่าน้ำตกที่จะมีกันสีสีและจะมีการแสดงแสงสีในชื่อชุดมวลหมู่เมคาด้วยการประดับไฟสีต่างๆบนสะพานฮาร์เบอร์พร้อมกับติดตั้งป้ายไฟที่มีข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่ซิดนีย์เป็นภาษาต่างๆ สิบหก ภาษาด้วยกันค่ะซึ่งคาดว่าจะมีชาวออสเตรเลียและนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาชมความงามบนท้องฟ้ายามค่ำคืนไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคนและทางนครซิดนีย์นั้นใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สองพันแปดร้อย นายในการดูแลความปลอดภัยค่ะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในปี ที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบเป็นแนวทางในการทำงานของตำรวจค่ะให้เน้นย้ำการปราบปรามยาเสพติดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และหากพบว่ามีข้อมูลว่าตำรวจเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดก็จะเร่งดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะส่วนความคืบหน้าของอาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ถูกคนร้ายยิงขณะชิงทรัพย์เป็นห้างทองออโรล่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจช่วงเย็นวานนี้นะคะล่าสุดดาบตำรวจเชี่ยวชาญเจริญสิริตำรวจสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสุรินทร์ซึ่งถูกคนร้ายสองคนยิงขณะประสบเหตุปล้นทองห้างออโรล่าในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีถนนสุขาภิบาลสามตอนนี้อยู่ในอาการปลอดภัยแต่ว่ายังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะส่วนการติดตามคนร้ายฝ่ายสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข้อมูลแล้ว ขณะที่พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบนโยบายให้กับข้าราชการตำรวจตั้งแต่ระดับผู้กำกับการขึ้นไปที่มีหน่วยงานที่ตั้งอยู่ภายในอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบแนวทางการทำงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ให้เน้นเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมและการปราบปรามยาเสพติดที่เป็นปัญหาหนักโดยเฉพาะเครือข่ายทางภาคเหนือและการตั้งด่านตรวจตามแนวชายแดนและหากพบว่าตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะเร่งดำเนินการขั้นเด็ดขาดค่ะ
ทำได้หรือเปล่าว่าเพราะว่าถ้าพึงความพึงพอใจประชาชนนี่มันจะไม่เกิดเลยถ้ามีการจับรายใหญ่แล้วก็มีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้างๆบ้านเขายังยังขายอยู่อย่างเงี้ยขายรายเล็กรายน้อยเขาไม่พอใจหรอกเพราะนั้นเนี่ย ต้องรายย่อยต้องหมด
จะให้แต่ละพื้นที่ส่งบัญชีผู้ค้ารายย่อยตรงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ด้วย ตอนนี้เรามีอยู่แล้วเขาส่งขึ้นมาแล้วครับอยู่แล้วครับ
แล้ว
ตำรวจเยอะไหมคะ
ก็ไม่มากไม่มากนักนะไม่มากนัก
ส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัยคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในหลายสถานที่ที่มีการจัดงานจากการข่าวก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกตินะคะส่วนพื้นที่จัดงานบริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้มีการจัดกำลังตำรวจลงพื้นที่ สองพัน นายพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิด หนึ่งพันห้าร้อย จุดและตั้งด่านตรวจค้นเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์นั้นยื่นคำร้องต่อประธานวุฒิสภาเพื่อให้มีมติถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะโดยอ้างอิงถึงพฤติกรรมการแทรกแซงสื่อว่าฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยหกสิบหก และมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์ส่งตัวแทนยื่นหนังสือคำร้องพร้อมรายชื่อสส สี่สิบห้า คนต่อพลเอกธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภาเพื่อให้วุฒิสภามีมติถอดถอนนายธีรชัยภูวนาถธนานุบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนางสาวกฤษณาศรีหลักษณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งค่ะโดยอ้างอิงว่ากระทำการฝ่าฝืนมาตรา สองร้อยหกสิบหก และมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากนายธีรชัยและนางสาวกฤษณาซึ่งกำกับดูแลสื่อของรัฐหรือบริษัทอสมทจำกัดมหาชนกระทำการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบแปด ว่าด้วยการแทรกแซงสื่อและเป็นเหตุให้คณะกรรมการบริหารหรือบอร์ดต้องลาออกทั้งชุดพร้อมตั้งข้อสังเกตว่ารัฐมนตรีทั้งสองคนยังมีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เป้าหมายนัยยะก็คือว่า เป็นกรณีที่รัฐรัฐบาลนี้ต้องการจะแทรกแซง สื่อนะครับ ซึ่งกรณีนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนตามมาตรา สี่สิบแปด ว่าห้ามไม่ให้ นักการเมืองรัฐมนตรีสสนะครับเข้าไปเป็นเจ้าของหรือครอบงำสื่อโดยประการใดๆ
หลังจากรับคำร้องประธานวุฒิสภาย้ำที่จะตรวจสอบความถูกต้องในคำร้องและรายชื่อให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ค่ะและจากข้อมูลข่าวพบว่าเหตุของการยื่นถอดถอนตามคำร้องนั้นเนื่องจากปลายเดือนกันยายนสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบริษัทอสมทจำกัดมหาชนยื่นหนังสือเรียกร้องรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอให้เร่งแก้ปัญหาคณะกรรมการปรับโครงสร้างด้วยเหตุผลที่ว่าปฏิบัติงานล่าช้าบกพร่องไม่เหมาะสมในการแต่งตั้งหรือไม่ปฏิบัติตามบอร์ดของอสมทเป็นเหตุให้ต้องตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนายธนวัฒน์วันสมอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ประกอบกับการยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อแก้ปัญหากรณีพบการเคลื่อนไหวผิดปกติในการถือครองหุ้นโดยระบุถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กร
ภายหลังการเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ยืนยันนะคะว่าผลการหารือกับนายฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ข้อสรุปในหลายประเด็นค่ะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและความร่วมมือกันด้านพลังงานตลอดจนการช่วยเหลือนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์แต่จำเป็นต้องพิจารณาแนวทางด้านกฎหมายอย่างรอบด้านก่อนที่จะดำเนินการตามข้อเสนอของฝ่ายกัมพูชาค่ะ การเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการและการเปิดประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยกัมพูชาหรือ เจ ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นับเป็นผลการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศและยืนยันในความร่วมมือของทั้งสองประเทศได้เป็นอย่างดีแต่หากแต่ว่าการช่วยเหลือคนไทยสองคนในเรือนจำเปรซอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขอเวลาในการพิจารณากรอบด้านกฎหมายอย่างรอบด้านก่อนค่ะ
ระเบียบกฎหมายของท่านเนี่ยต้องจำคุกสองในสามเพื่อที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้ และท่านก็เป็นคนเสนอขึ้นมาเองว่าถ้าเราแลกนักโทษเป็นกลุ่ม นะครับ ก็จะ เป็นสิ่งที่ท่านเสนอก็สามารถทำได้ซึ่งผมเนี่ยวันนี้ผมได้มี ให้ทางคณะเอกอัครราชทูตของเราเนี่ยที่ประจำกัมพูชาไปติดต่อกับกระทรวงต่างประเทศ ของกัมพูชาที่ท่านหอนำพงศ์พูดถึงว่ารายละเอียดนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง และผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมอัยการก็ดีหรือกระทรวงยุติธรรมของเราอะนะครับว่าจะจะทำลักษณะนี้ได้หรือไม่เพราะเท่าที่ผมสอบถามท่านปลัดกระทรวงกับ เอกอัครราชทูตเรายังไม่เคยมีการแลกเปลี่ยนนักโทษลักษณะนี้มาเลยนะครับก็แล้วเมื่อวานผมก็ได้ชี้แจงให้คุณแม่ของคุณวีระ ท่านเข้าใจ
สำหรับข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันถึงผลการผลักดันให้เป็นรูปธรรมนะคะแต่ย้ำที่จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญซึ่งต้องส่งเรื่องให้ครม.พิจารณาว่าจะยกเลิกตามที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์หรือเปลี่ยนแปลงในนามรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพื่อเดินหน้าเจรจากรอบระหว่างประเทศตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญแต่ระหว่างนี้ไทยและกัมพูชาก็เห็นตรงกันที่จะศึกษาวิจัยและพัฒนาคู่ขนานกันไปค่ะ
ทางกัมพูชาก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญนะครับ มามามาศึกษาอบรมในเรื่องการพลังงานกับประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าเรื่องแก๊สเรื่องโรงแยกแก๊สเรื่องเปโตรเคมีนะครับคือเราอาจจะมองข้ามช็อตไปแล้วว่าในที่สุดแล้วการเจรจาเพื่อซับซ้อนนั้นน่าจะสำเร็จเพราะฉะนั้นการร่วมมือทางด้านอื่นต่อเนื่องเช่นเรื่อง petrochemical เนี่ยหรือโรงแยกแก๊สเนี่ยน่าจะมีการศึกษาต่อนะฮะแล้วก็เราก็ควรจะให้ความรู้กับทางกัมพูชาเขาเพื่อว่าการจะพัฒนาจะได้ทำร่วมกันนะครับ
นอกจากนั้นผลการหารือยังได้ข้อสรุประหว่างไทยและกัมพูชาที่จะเปิดด่านถาวรช่องสตึงบทซึ่งเป็นชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองเอียนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศค่ะ แล้วก็มีความเห็นตรงกันที่จะจัดการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยกัมพูชาหรือ เจ ซี ในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่ง มีนาคมปีหน้าที่จังหวัดเชียงใหม่ส่วนการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี ก็คาดว่าน่าจะเริ่มได้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ประเทศไทยค่ะ
อยู่ระหว่างการพิจารณา
สำหรับการแก้ปัญหาก๊าซ เอ็น จี วี จากที่สถานีบริการของปตท.บางจุดนั้นหยุดให้บริการนะคะมาถึงวันนี้ทางปตท.เร่งเพิ่มปริมาณก๊าซตามสถานีบริการน้ำมันต่างๆที่อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งสายใต้และหมอชิตค่ะหลังจากที่เมื่อวานก็มีกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่นั้นประสบปัญหาอย่างหนักเนื่องจากก๊าซนั้นไม่เพียงพอกับการให้บริการเพราะว่าปตท.นั้นได้ปรับลดการให้บริการของสถานีเป็นไปตามการหยุดจ่ายก๊าซชั่วคราวของทางประเทศพม่านะคะหลังจากที่กลุ่มผู้ประกอบการรถแท็กซี่ประสบปัญหาอย่างมากจากปัญหาสถานีให้บริการก๊าซ เอ็น จี วี ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลของปตท.ปิดชั่วคราว สิบหก สถานีขณะที่กำหนดให้รถเล็กเติมก๊าซได้ สี่สิบ สถานีและ สามสิบเก้า สถานีสำหรับรถขนาดใหญ่หรือรถบรรทุก สาเหตุเนื่องมาจากการหยุดจ่ายก๊าซ เอ็น จี วี ชั่วคราวของประเทศพม่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง เก้า มกราคมปีหน้าตามแผนปรับปรุงหัวจ่ายก๊าซที่ใช้งานมานานกว่า สิบ ปีค่ะ แต่ในวันนี้ปตท.ปรับแผนใหม่เพื่อบรรเทาผลกระทบโดยนายเติมชัยบุญนาคผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ระบุว่าได้เพิ่มปริมาณก๊าซ เอ็น จี วี จากทางฝั่งอ่าวไทยเสริมไปยังสถานีต่างๆอีกเท่าตัวโดยเฉพาะสถานีที่อยู่ใกล้บริเวณสถานีขนส่งทั้งสถานีขนส่งสายใต้และหมอชิตซึ่งจะให้บริการกับรถแท็กซี่และรถเล็กเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคัน นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือจากรถขนาดใหญ่หรือรถบรรทุกเติมก๊าซในสถานีที่จัดไว้ให้ซึ่งปริมาณก๊าซไม่เพียงพอเมื่อวานนี้ปัญหาหนึ่งมาจากที่รถบรรทุกเข้าไปเติมก๊าซในสถานีที่จัดไว้ให้กับรถเล็กซึ่งปตท.จะเพิ่มความเข้มงวดในเรื่องนี้ด้วยและคาดว่าหลังจากพรุ่งนี้เหตุการณ์ก็จะคลี่คลายนะคะเพราะว่าปริมาณรถยนต์ในกรุงเทพและปริมณฑลลดลงเนื่องจากประชาชนเดินทางออกต่างจังหวัดซึ่งปตท.ยังคงเฝ้าประเมินถึงสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อปรับเปลี่ยนแผนการจัดสรรก๊าซ เอ็น จี วี ตามความเหมาะสมค่ะ
กระทรวงการคลังระบุว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลขาดดุลงบประมาณกว่า สองแสน ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขาดดุลเพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่าตัว เนื่องมาจากนโยบายด้านการคลังที่กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังแจ้งว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลมีรายได้ทั้งสิ้น สองล้านแปดแสน ล้านบาท หรือร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้า ของอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของประเทศนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วกว่า สองแสน ล้านบาท จากการจัดเก็บรายได้ที่เพิ่มขึ้น ทางนี้นายสมชัยสัจพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ระบุว่าจากการดำเนินนโยบายการคลังของรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นมาตรการเพื่อการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้รัฐบาลมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นกว่า สามแสน ล้านบาทสูงกว่าปีที่แล้วเกือบ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทโดยตลอดทั้งปีรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่ายของรัฐบาลและกองทุนนอกงบประมาณเพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัวอย่างยั่งยืนจึงส่งผลให้รัฐบาลขาดดุล สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งปีที่แล้วรัฐบาลมียอดขาดดุลกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ
สำหรับการประชุมร่วมกันของรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ข้อสรุปตรงกันนะคะว่าจะไม่โอนหนี้ในกองทุนฟื้นฟูที่เกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะแต่ว่าจะมีการแก้กฎหมายเพิ่มอำนาจการบริหารจัดการเพื่อนำไปจ่ายหนี้ในส่วนที่เป็นภาระดอกเบี้ย ในที่ประชุมร่วมนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุว่าจะแก้กฎหมายเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับกองทุนฟื้นฟูในการดำเนินรูปแบบต่างๆเช่นโอนรายได้จากสถาบันคุ้มครองเงินฝากที่มีอยู่ปีละประมาณ สามหมื่น ล้านบาทและเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากสถาบันการเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีเพื่อนำไปจ่ายภาระดอกเบี้ยที่ต้องเสียปีละประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทส่วนเงินต้นจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทจะยังคงให้ธนาคารแห่งประเทศไทยรับผิดชอบชำระเช่นเดิมค่ะ นายประสานไตรรัตน์วรกุลกล่าวว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการสามประเด็นสำคัญนะคะคือต้องไม่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิมพ์ธนบัตรเพื่อนำมาใช้หนี้การดำเนินการต้องไม่กระทบกับเงินทุนสำรองเงินตราและไม่แตะต้องเงินคลังหลวงซึ่งมีเงินบริจาคจากหลวงตามหาบัวรวมอยู่ด้วยรวมถึงหาแนวทางลดภาระทางการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่าผลสรุปเบื้องต้นเป็นสัญญาณที่ดีว่าทางธนาคารนั้นไม่ต้องเพิ่มในการพิมพ์ธนบัตรนะคะและช่วยทำให้ตลาดการเงินคลายความกังวลลงได้เพราะหากโอนหนี้มาให้ธนาคารแห่งประเทศไทยรับผิดชอบอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่อาจเข้าใจว่ารัฐบาลจะเข้าไปค้ำประกันและหนี้ที่เป็นของกองทุนฟื้นฟูก็ยังถือว่าเป็นหนี้สาธารณะอยู่ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการหารือเพื่อกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมที่ชัดเจนอีกครั้งและเบื้องต้นคาดว่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายบางตัวซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะ